สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อตนะครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในระดับชั้นป หก นะครับอ่าวันนี้เราจะมาเรียนนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หกกันนะครับก็คือกิจกรรมทางกายนะครับและการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะครับวันนี้เราจะมาเรียนสองเรื่องนะครับอ่าก็คือกิจกรรมแบบผลัดนะครับและการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับ กิจกรรมแบบผลัดนะครับเป็นกิจกรรมที่มีผู้เล่นทุกคนนะครับ จะได้ปฏิบัติแบบเดียวกันนะครับจนครบทุกคนนะครับโดยอาจจะเป็นกิจกรรมแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มก็ได้นะครับมีลักษณะนะครับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่หรือใช้อุปกรณ์ก็ได้นะครับการ ปฏิบัติกิจกรรมแบบผลัดนะครับจะช่วยฝึกการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับกิจกรรมแบบผลัดนะครับเช่นนะครับเขย่งสามเกลอนะครับ กระโดดเชือกมหาสนุกนะครับกลิ้งบอลลอดอุโมงค์นะครับหรือว่ากิจกรรมวิบากนะครับกิจกรรมวิบากในครูจะ อธิบายนักเรียนเข้าใจนิดนึงนะครับก็คือนะครับสมมุติว่าด่านแรกนะครับครูให้นักเรียนวิ่งนะครับด่านที่สองครูให้นักเรียนเตะฟุตบอลนะครับด่านที่สามครูนักเรียนโยนฟุตบอลนะครับด่านที่สี่นะครับครูจะให้นักเรียนกระโดดนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับอ่าทำไปเรื่อยๆนะครับนี่คือกิจกรรมวิบากนะครับก็คือมีหลายๆกิจกรรมมารวมกันนะครับ วันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมแบบผลัดนะครับมาให้นักเรียนรับชมนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ
เกมที่หนึ่งวิ่งเก็บมาบวกค่ะ
เกมนี้เด็กๆแต่ละทีมจะต้องแข่งกันวิ่งไปหยิบลูกบอลที่มีคะแนนต่างๆ มาบวกรวมกันให้ได้ผลรวมตามที่กำหนดไว้ค่ะ จึงต้องเตรียมลูกบอลไว้หลายๆชนิด ชนิดละหลายๆลูก แล้วกำหนดคะแนนให้กับลูกบอลแต่ละชนิด และตั้งตัวเลขผลรวมที่ต้องการไว้ด้วยค่ะ การเล่น ให้เด็กๆในทีมสลับกันวิ่งไปหยิบลูกบอล ให้ได้ผลรวมตัวเลขตามที่กำหนด ทีมใดครบตามที่กำหนดก่อน ถือเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
เกมที่สองเขียนเลขแปดแล้วส่งต่อค่ะ
ให้ผู้เล่นประคองลูกบอล ลอดระหว่างขาวนจนเป็นเลขแปด จากนั้นส่งลูกบอลต่อให้คนถัดไปแล้วนั่งลง ทำเช่นนี้จนครบทุกคนค่ะ
เกมที่สามหนีบบอลแล้ววิ่งส่งต่อค่ะย่า
ให้ผู้เล่นหนีบบอลไว้ระหว่างขาและเดินไปข้างหน้า เมื่อถึงจุดหมายที่กำหนด ให้กลิ้งบอลกลับมาให้คนถัดไปแล้วนั่งลง ทำจนครบทั้งทีมค่ะ
ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับอ่ายืดหยุ่นเป็นการฝึก เคลื่อนไหวนะครับที่ต้องอาศัยความแข็งแรงนะครับและความอ่อนตัวของร่างกายนะครับ การตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับและการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างสัมพันธ์กันนะครับเช่นนะครับการต่อตัวนะครับการต่อตัวกันสองคนนะครับการต่อตัวกันสามคนการต่อตัวกันสี่คนนะครับหรือการต่อตัวกันห้าคนนะครับลักษณะการต่อก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอ่าสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ